ใครมีลักษณะครบ 6 ข้อนี้ สามารถบรรลุขั้นโสดาบัน สำหรับคนทั่วไปนั้น การบรรลุโสดาบันเป็นขั้นพื้นฐาน ขั้นแรกของปุถุชนที่นับถือศาสนาพุทธ สำหรับการปฏิบัติขั้นโสดาบันได้นั้น ตามพระไตรปิฎกจะหมายถึงจะเกิดใหม่ไม่เกิน 7 ชาติ และจะได้บรรลุพระนิพพานแน่นอน ตามพระไตรปิฎก การบรรลุขั้นพระโสดาบันนั้น ต้องละสังโยชน์ได้ 3 ข้อ จาก 10 ข้อ สำหรับสังโยชน์นั้น หมายถึงกิเลสที่ร้อยรัดจิตใจ ทำให้มนุษย์เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏฏะสงสาร ไม่สามารถหลุดพ้นไปสู่พระนิพพานได้ การบรรลุพระโสดาบัน คือผู้ที่ละสังโยชน์เบื้องต้น 3 ข้อได้ ได้แก่ สักกายทิฏฐิ คือการละความยึดมั่นในตัวตน ไม่คิดว่าร่างกายหรืออัตตานี้เป็นของเรา วิจิกิจฉา ไม่มีความลังเลสงสัยในพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เชื่อมั่นในอริยสัจสี่ สีลัพพตปรามาส ไม่ยึดติดในพิธีกรรม หรือความเชื่อผิดๆ ที่คิดว่าจะนำไปสู่การพ้นทุกข์ มีหลายคนสงสัย จะถามว่าเราจะรู้ได้ไงว่าคนคนนั้นบรรลุโสดาบัน จริงๆ แล้วไม่สามารถพิสูจน์ได้ด้วยตาเปล่า ต้องพิจารณาจากพฤติกรรมและจิตใจของบุคคลนั้น สำหรับ 6 ข้อเด่นของผู้ที่บรรลุพระโสดาบัน มีดังนี้ 1. มีศรัทธาไม่หวั่นไหวในพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ 2. ไม่กลับไปทำบาปหนัก เช่น ฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกาม 3. ไม่กลัวตาย เพราะรู้ว่าต่อไปจะไม่ตกนรก 4. ยังมีราคะโทสะโมหะ แต่ไม่รุนแรงและไม่ทำผิดศีลห้า 5. ไม่หลงในไสยศาสตร์ หรือพิธีกรรมที่ไร้แก่นสาร 6. มีเมตตาต่อผู้อื่น และเข้าใจเหตุผลของกรรม ลักษณะนี้เป็นข้อสังเกตบุคคลที่มีโอกาสบรรลุเป็นโสดาบัน